สวัสดีครับ มาโม Channel นะครับ อันนี้จะเป็นเกม Elden Ring นะครับเพื่อนๆ มันจะเป็นอีกฉากจบหนึ่งนะครับ เป็นของแม่มดแลนนี่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำจะเป็นฉากจบนะครับ อ่า ก็คือเป็นฉากจบของราชา Elden นะครับ ซึ่ง ผมไม่ได้อ่าอัญเชิญแม่มดแลนนี่มานะครับเพื่อนๆ ก่อนที่จะทำฉากจบแลนนี่เพื่อนๆต้องไปรับ quest ก่อนนะครับ ไปรับ quest ของแม่มดแลนนี่ที่หอคอยของแม่มดแลนนี่นะครับ ซึ่งตรงนี้ที่ผมอยู่เนี่ยก็คือตรงจุดนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เดินมาจากตรงห้องบรรทมราชินีนะครับ แล้วก็จะมาเข้าตรงจุดนี้ได้ ส่วนฉากของแม่มดแลนนี่นะครับ ก็คือตรงจุดนี้นะครับ หอคอยจอมเวทแลนนี่นะครับ เพื่อนๆต้องไปรับก่อนนะครับ ไปรับ quest มาแล้วก็ไปทำภารกิจ ที่เมืองโนครอน นครนิรันดรนะครับ เพื่อที่จะไปเอาดาบองคุลีมานะครับเพื่อนๆ คมพิฆาต คมดาบพิฆาตองคุลีนะครับ สมบัติของโนครอนที่ แม่มดแลนนี่อยากได้นะครับ แล้วถ้าได้แล้วเพื่อนๆก็ต้องไปหา ที่วิทยาลัยเลยาลูคาเลียนะครับ เนี่ยครับ ให้มาที่หอสมุดกลางเลยาลูคาเลียนะครับ เพื่อนๆ ตรงนี้เลย ก็จะมี เจ้าหญิงเลนาร่าอยู่นะครับ อยู่ข้างในนั่งอยู่ตรงกลางห้องเลย แล้วเราให้เราใช้นะครับกุญแจราชวงศ์นะครับ ไขสมบัติหีบสมบัตินะครับ ที่อยู่ข้างๆนะครับ อยู่เลยถัดไปจากเจ้าหญิงเลนาร่านิดนึงนะครับ ก็จะได้ แหวนจันดับนะครับ เพื่อที่จะเอามาใส่ให้กับ แม่มดแลนนี่นะครับ จอมเวทแลนนี่ ซึ่งไอ้กุญแจราชวงศ์เนี่ยเราจะได้มาก็ต่อเมื่อว่า เราสังหารเงามรณะนะครับ ก็คือเงาหายนะครับ จากคำคำขอร้องจาก แม่มดนะครับ ก็คือคำสั่งนั่นแหละครับ เพราะว่าเรายังเป็นลูกน้องเขาอยู่เนาะ คำสั่งของแม่มดแลนนี่ให้เราสังหารเงาหายนะให้เขานะครับ ซึ่งเงาหายนะเนี่ยลักษณะคล้ายๆกับบลายเลยนะครับบลายคือ เพื่อนเราที่ทำงานร่วมกันในกลุ่มของคนรับใช้ของแม่มดแลนนี่ครับ มีอิจิ มีอ่ามีบลาย แล้วก็มีจอมเวทเซลูวิทนะครับ จอมเวทเซลูวิท ซึ่งเงาหายนะผมว่ามันเป็นเงาของบลายนะ เพราะเหมือนมากเลยนะครับ เป็นลูกครึ่งมนุษย์หมาป่านะครับ พอเราฆ่าเงาหายนะเสร็จแล้ว เราก็จะได้กุญแจราชวงศ์มา ให้มาไขตรงนี้ที่หอสมุดกลางเลยาลูคาเลีย จะมีหีบสมบัติอยู่นะครับ ไขปุ๊บจะได้แหวนจันดับมานะครับ แล้วเราก็เอาแหวนจันดับมานะครับ มาใส่ที่โบสถ์มนุษย์เซลิสตรงนี้นะครับ ข้างในมันจะมีในโบสถ์เนี้ยครับ มันจะมีเหมือนเป็นหลุมนะครับ หลุมให้เรากระโดดลงไปเพื่อนๆกระโดดดีๆนะครับ มันจะมีง่อนหน้าผาให้เราลงไปทีละนิด ก็กระโดดลงไปในถ้ำนะครับ แม่มดแลนนี่จะนั่งอยู่ข้างในนะครับ ให้เราไปสวมแหวนให้เขา นั่นแหละครับ ก็คือเสร็จสิ้นภารกิจ เกี่ยวกับการที่จะให้ฉากจบเป็นของแม่มดแลนนี่เข้ามานะครับเพื่อนๆ ต้องพูดง่ายๆก็คือต้องหา คมดาบพิฆาตองคุลี ซึ่งเป็นสมบัติที่นครโนครอนให้กับแม่มดแลนนี่นะครับ แล้วเราต้องไปตามหาแหวนจันดับ เพื่อที่จะเอามาสวมใส่ให้กับแม่มดแลนนี่นะครับ ซึ่งแหวนจันดับจะได้ที่หอสมุดกลางวิทยาลัยเลยาลูคาเลีย แล้วการที่จะได้กุญแจราชวงศ์มาไขหีบสมบัติที่อยู่ในห้องสมุดนั้นนะครับ ของวิทยาลัยเลยาลูคาเลีย เราต้องสังหารเงามรณะ สังหารเงาหายนะนะครับ สังหารก่อน เราถึงจะได้กุญแจมานะครับ โอเค เนี่ยครับ เราก็จะได้ฉากจบที่สมบูรณ์ของแม่มดแลนนี่เข้ามานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนนี้ก็ไปสังหาร บอสตัวสุดท้ายกันนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เดี๋ยวมาแตะแสงทองกันเลยนะครับเพื่อนๆ เข้าไปเจอบอสตัวสุดท้ายกัน อันนี้ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็น มาริกาหรือว่าเป็น ราดากอนนะครับ ผมไม่แน่ใจ แต่มีหน้าอกอ่ะ โดนโค้งแห่งรูนนะครับ โค้งแห่งรูน ตรึงเอาไว้อ่ะ ล่วงลงมาแล้วอ่ะ โอ้โห ร่างกายไม่บุบสลายนะ หมายถึงว่าผุพังไปยังไงก็ ยังขึ้นมาได้ <laughs> เพราะเป็น ถ้าเป็นมาริกานี่คือเป็นเทพโดยตรงเลยนะครับ เป็นเทพ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยคือลูกครึ่งเทพนะครับ ผมคิดว่าคนนี้น่าจะเป็นลาดากอน แต่เมื่อกี้ทำไมตึงกับ รูนเนี่ยดูแล้วเป็นเหมือนมีหน้าอกอะครับ เหมือนเป็นมาริกาเลยอะ เป็นองค์หญิงมาริกา นี่มันลาดากอนชัดๆ เป็นผู้ชายนะครับ จริงๆลาดากอนเนี่ยเป็นแฟนอยู่กับเลนนาร่านะครับ เจ้าหญิงเลนนาร่า แล้วอยู่ๆก็เลิก เลิกกันนะครับ แล้วก็ ไปอยู่กับ มาริกาเฉยเลย ผมขอเรียกเพื่อนนะครับ โอ้โห ใจเย็นดิ ลาดากอนจริงๆด้วยครับ ลาดากอนบัญญัติทอง โอ้โห ค้อนเขานี่อลังการมากเลยอะ ต้องช่วยเพื่อนก่อน ได้ได้ เดี๋ยวเอาบัญญัติทองไป ร่างหยาดลอกแบบนี้ดีมากเลยนะครับเพื่อนๆผมบอกไว้ คือใช้พลังทุกอย่างได้เหมือนกับเราเลยนะครับ หยาดร่างลอกแบบนี้ผมมีคลิป หาแล้วนะครับวิธีการหาเจ้าตัวหยาดร่างลอกแบบมา โอ้โหแค่ทุบพื้นนี้สะเทือนขนาดนี้เลย เอาสิ คูณสองอ่ะ พลังคูณสองอ่ะเอาสิ โอ้ย เรียบร้อยนะครับ ลาดากอนบัญญัติทองเห็นไหมครับใช้สายฟ้าได้เหมือนผมเลยอะ คูณสอง บอกแล้วว่าตัวหยาดลอกแบบนี้ดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆส่วนใหญ่เทพพวกนี้เนี่ยมีร่างสองทุกคนเลยอะ เฮ้ยไม่ว่าจะเป็น มาเลเนียแห่งดาบมิเคล่านะครับ อือหือ บาทหลวง บาทหลวงอสูรก็เหมือนกัน เกอร์แลง ก็มีร่างสองเป็นเมลิเกตนะครับ ดาบทมิน โอ้โห อันนี้คือฉากจบที่สองนะครับเพื่อนๆที่ผมจะให้เพื่อนๆดู ฉากจบแรกผมทำไปให้แล้วนะครับมันมีทั้งหมดหกฉากจบนะเห็นว่า แต่ผมพยายามจะทำฉากจบให้ให้ได้สัก ถึงสี่ฉากจบนะครับ ฉากจบที่ห้ากับหกเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆว่าจะทำให้ได้หรือเปล่า เนี่ยมันดูเหมือนเหมือนเนสซี่มากเลยนะครับเนสซี่ที่ทะเลสาบล็อกเนสนะครับ เหมือนเป็นไดโนเสาร์ที่เขายังเชื่อว่ายังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นะครับ ทะเลสาบล็อกเนสนะครับเหมือนมาก วิธีการเคลื่อนไหววิธีการดำน้ำเงยมาเหมือนจริงๆนะครับ เหมือนไดโนเสาร์เลยอะ โอ้โหนี่นี่ลูกครึ่งเทพเหรอเนี่ยไม่น่าจะใช่เทพนะครับลาดากอน แต่มาริกาใช่เทพ แน่นอน หยาดล่างลอกแบบ อุ้ยไฟ อื้อหือเห็นไหมครับ โผล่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 ได้ เฮ้ย โห เพื่อนอย่าขี้โกงดิ โอ้โห พลังนี้แบบ พลังเทพจริงๆอ่ะ เทพของแท้เลยอ่ะ เป็นอสูรนะครับ โอ้ยวงแหวน อือหืออันนี้โดนเต็มๆเลยครับถ้าเข้าไปใกล้เนี่ยครับอุ้ยอยู่ในวงด้วย มันจะบีบรัดเข้ามาเรื่อยๆอ่ะ เพื่อนๆจะเจอท่านี้นี่พยายามกลิ้งออกมาเลยนะครับไฟอีกละ ยังไงก็โดนไฟเนี้ย เพราะวงกว้างมากเลย กว่าจะถึงตัวศัตรูนี้ ฟาดดาบอีกแล้ว ฟาดดาบนี้แผ่กว้างมากเลยนะครับ หลบยากมาก ตัวใหญ่แต่ยังแทงโดนเต็มๆอีก เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนหยาดลอกแบบ โอ้ย เนี่ยครับยิง ยิงเหมือนแสงดาวออกมาแล้วแบบโดนเราเต็มๆเลยอ่ะโอ้โหญาติลอกแบบผมเอ้ญาติร่างลอกแบบผมแทบจะไม่เหลือแล้วครับพลัง อีกนิดเดียว โอเค โอ้โห ได้ความทรงจำของอสูร Elden นะครับเพื่อนๆได้มาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ จะเป็นเลือกฉากจบนะครับเพื่อนๆ มันจะมีให้เลือกฉากจบสองแบบนะครับเห็นไหมครับ แบบหนึ่งก็คือให้ไป กดที่เนี่ยครับ ตรงตัวของลาดากอนนะครับส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือเนี่ยครับ อัญเชิญแลนนี่นะครับซึ่งครั้งนี้ผมจะให้เป็นฉากจบแบบอัญเชิญแลนนี่นะครับเพราะว่าผมได้ สวมแหวนจันดับให้กับแลนนี่แล้วนะครับที่โบสถ์มานุสเซลิสนะครับอย่างที่ผมบอกไว้ที่ต้นคลิปกลางๆคลิปนะครับ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะครับแล้วจะได้สองฉากจบเลือกเอานะครับเพื่อนๆ ผมเชิญแลนนี่นะครับเพราะว่าเห็นเขาว่าน่าจะเกี่ยวกับการที่เราได้เป็นราชาขึ้นครองราชาร่วมกันกับของแลนนี่นะครับ อัญเชิญแลนนี่นะครับเป็นฉากจบที่สองนะครับ เนี่ยครับแรนนี่สามารถมา มามาหาเราได้นะครับ ในตอนท้ายสุดของการต่อสู้นะครับ แต่แรนนี่น่ารักดี
The battle is over, I see.
แต่มีสี่มือนะครับ มีสี่มือจับไม่ถูกเลย ไม่รู้จะจับมือไหนดี <laughs> ตอนนี้เขายื่นมาให้เราจับอะครับ สี่มือ นี่ครับศพของราดากอน โอ้โห ใบไม้สีทอง โห ทองจริงหรือเปล่า พฤกษาทองอะครับ ไม่รู้มาจากทองจริงหรือเปล่า เนี่ยครับมีสี่มือ นี่คือแม่มดแลนนี่นะครับเพื่อนๆ
I do solemnly swear
ข้าขอสาบาน
to every living being
ต่อทุก ชีวิต
and every living soul.
ต่อทุกดวงวิญญาณนะครับ
Now cometh the age of the stars.
จากนี้ไปคือยุคสมัยของดวงดารานะครับ
A thousand-year voyage under the wisdom of the moon.
ผ่านการ เดินทางนับพันปีภายใต้ปรัชญาแห่งมนตรา
Here beginneth the chill night that encompasses all,
สรรพสิ่งเอ๋ยจง ลำพึงถึงแดนไกลถึง ค่ำคืน อันเหน็บหนาว
reaching the great beyond. Into fear,
ถึงความหวาดกลัวความลังเลและความโดดเดี่ยว
doubt, and loneliness,
น่ารักนะครับ
as the path stretcheth into darkness.
และเส้นทางที่ทอดยาวในความมืด
Well then,
เอาละไปกันเถอะ
shall we?
เนี่ยครับ ยื่นมาสองมือ <laughs> ไม่รู้จะจับมือไหนเลยเนี่ย ว่าแล้วเขายื่นมาให้เราจับจริงๆ ด้วย
My fair consort eternal.
ราชาของข้าชั่วฟ้าดินสลายเนี่ยครับ เราจะได้ไปอยู่กับแลนนี่นะครับ เห็นแหวนที่มือไหมครับ ที่ยื่นมานั่นแหละครับ แหวนจันดับที่ผมใส่ให้กับแลนนี่นะครับ แหวนมั่นหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะครับ โอเคนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับฉากจบของแม่มดแลนนี่นะครับ เพื่อนๆ Elden Ring นะครับ ก็ติดตามมาจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆ ยังไงก็อย่าลืมนะครับสำคัญเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าผมพยายามทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเพื่อความบันเทิงนะครับ ยังไงก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรผมก็พยายามใส่พยายามพูดถ้าผิดพลาดหรือว่าพูดไม่ถูกหรือว่าผิดอะไรประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ เพราะผมส่วนใหญ่ก็คือ คลิปเนี่ยจะเป็นคลิปสดซะส่วนใหญ่เลยนะครับ จะไม่มีการเหมือนเล่นก่อน แล้วก็ค่อยเอามาให้เพื่อนดูอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเล่นสดเลย แล้วก็อัดลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับ พยายามจะให้ผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับ บางทีคำแปลเนี่ยอาจจะแปลไม่ถูกต้อง ผมต้องขออภัยเพื่อนๆมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม MaMo Channel ด้วยนะครับเพื่อนๆ ยังไงวันนี้ฉากจบสำหรับแม่มดแรนนี่ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสองฉากจบแล้วนะครับที่ทำเดี๋ยวฉากจบอื่นๆ ถ้าทำได้มีเวลาให้ทำผมจะทำลงให้เพื่อนๆดูนะครับ มันทั้งหมดเห็นว่ามีหกฉากจบเลยนะครับหกฉากจบเลย โอเคนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ